คุณผู้ชมคะในช่วงที่2นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับนักข่าวพิธีกรสายบันเทิงใครๆก็รู้จักเธอดีนะคะขอต้อนรับคุณเต๋าทีวีพูลสวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครั่
สวัสดีค่
ะ
บสวัสดีครับนะฮะไม่ได้มาช่อง
ะ
5 นี่หลายปีแล้ว
ค่ะ
หลายปีใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนส่งเทปทำรายการให้กับช่อง 5 เป็น 10 ปีค่ะ
นี่
มาแล้วช่อง 5 เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความหนาวเย็น
ไม่
เออ
<laughs> หนาวเย็น
มันเย็นอยู่แล้วไงแต่ว่าปกติเนี่ยทำรายการส่งช่อง
ค่ะ
5 ทีพูทำรายการส่งช่อง 5 มาตลอดนะตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
เปิด เป็นรายการมาเนี่ยเราทำทีพู Tonight Spicy Extra นี่ส่งช่อง 5 มาตลอด
อืม
บางทีเนี่ยบางเทปพี่เต๋าต้องมาส่งเอง
แต่พี่เต๋า
อ๋อ
10 ปีเนี่ยพี่ไม่เปลี่ยน
มาส่งเอง 10
ไม่
เลยนะ
ใช่
อ๋อไม่ต้องห้ามเปลี่ยน
สตาร์ไปหรือเปล่าคะ
คนทำงานทีวีนี่เขาห้ามเปลี่ยนนะอย่าลืมว่าพวกเราเนี่ยต้องมอนิเตอร์หน้าตลอดเวลาถูกต้อง
เออ
ค่ะ
ไหม
ค่ะ
เรามีพี่ๆช่างหน้าช่างผมคอยสะกิดบอก
ไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยแก่แล้วนะ
เออ
ไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย
เออ
แกโทรมไปหรือเปล่าวันนี้เฮ้ยแกไม่ไหวแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยู่ในหน้าจอทีวีเนี่ยมันต้องสตาร์ฟอายุไว้เลย
อ่า อืม
ห้ามแก่เด็ดขาด
อ
อื
ห้ามแก่เด็ด
ม
หันมาทางนี้สะดุ้ง
ขาด
เออ
เลยค่ะ
ไม่ใช่
สะดุ้ง
ค่ะ
จริงๆ
เฮือก
จริงๆจริง
พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเขาห้ามเลยเพราะว่าเราเห็นมอนิเตอร์ตัวเองทุกวันไงเราจะรู้เลยการเปลี่ยนแปลงของเราคืออะไรเช่น
ๆค่ะ
อืม
น้ำหนักขึ้น
อ่า
ค่ะ
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพักผ่อนน้อยเนี่ยพี่บอกเลยว่าปัญหาสำคัญ
เอางี้พี่เต๋างานก็เยอะขนาดนี้ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนแต่ทำไมยังโอ้โหดูสดใสแล้วก็เหมือนสตาร์ฟไว้อย่างนี้ตลอดเลยล่ะคะ
ใช่
คือเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยวิ่งงานเยอะมาก
ค่ะ
ตอนเนี้ย7 วันทำงานกี่วันดีกว่า
ทุกวัน
โอ้
ทุกวันสมัยก่อนทำงาน7วันเมื่อก่อน7วันทำงาน6วันเดี๋ยวนี้วันเสาร์อาทิตย์จะไม่รับแล้วเพราะว่าเราต้อง
ค่ะ
อืม
พักผ่อนอยากจะขับรถไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยทำงานเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงตีหนึ่ง
โอ้โห
เชื่อไหมว่าพี่เต๋าเนี่ยขับรถอยู่บนทางด่วนน่ะหลั
อืม
เออ
หลับแบบไม่รู้ตัวหลับใน
บ มันเหมือนถอดปลั๊กออกมาเลยอะถอดปลั๊กเปรี้ยออกมาเลยอะแล้วก็หลับปั๊บพอหลับอย่างนี้เสร็จปั๊บ
อ๋อ
ก็เริ่ม
โอ้
บนทางด่วนด้วยเหรอคะน่ากลัวมาก
ใช่แต่ว่าประมาณตอนตีหนึ่งรถมันไม่เยอะไงกับเส้น
ค่ะ
อ๋อ
รามอินทราพอเสร็จปั๊บเรียบร้อยตื่นขึ้นมาตกใจอีกนิดนึง จะชนแล้วนะ
จะชนแล้ว
อ่า
หักกลับมาแล้วก็ตบหน้าตัวเอง
อ่ะ โอ
ปิด
<laughs>
้
แอร์แล้วก็เปิดกระจกง่วงกว่าเดิมอีก
ค่ะ
<laughs> ไม่ไหวจริงๆไม่ได้ช่วย
<laughs> เอาไม่ช่วยเหรอ
ไม่ได้ช่วยเลย
เขาพี่แท็กซี่บอกว่าถ้าปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกเนี่ยจะทำให้เราตื่นฉันว่ามันหลับสบายกว่าเดิมอีก
คือพี่เต๋ามันไม่ได้มากกว่าตอนนี้คือร่างกายไม่ว่าจะ
แต่พักก็พักไม่ได้
เออ
วิธีไหนตบหน้าตัวเองอะไรแล้วมันก็ไม่ได้มันไม่ไหว
ทุกอย่างจนเราบอกว่าถ้าเกิดเราไม่มีตัวช่วยเนี่ยตายแน่นอนเก็บเงินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทำงานศพแน่นอนจัดงานศพได้อย่างเดียว
ใช่
โอ้ย
แน่นอนเพราะว่าเรานอนน้อยแล้วมันไม่ไหวจริงๆ
อืม
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
วันนี้ถึงได้บอกว่าวันนี้มารายการนี้นะฮะมีนี่เลยตัวช่วยเห็นอยู่ตรงหน้าเรียบร้อยเลยนะฮะซึ่งเป็นสินค้าที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลายคนรู้จัก
ค่ะ
แล้วก็เกินครึ่งของคนไทยรู้จักสินค้าตัวนี้
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะฮะ
ค่ะ
ทำไม ทำไมถึงเลือกที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นะฮะมีการ
ค่ะ
รับรองและก็มีรางวัลเยอะแยะการันตีอย่างมากมาย ถ้าฟังรางวัลแล้วน้องน้องสองคนจะตกใจมากนะฮะเพราะว่าเขามีนี่เลยนะฮะโรงงานเอาง่ายๆก่อน
ค่ะ อะไรบ้างคะ
โรงงานเราเวลาดูซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามรายการทีวีเราต้องดูก่อนว่าโรงงานเนี่ยได้มาตรฐาน
ค่ะ
GMP หรือเปล่า
อ่ะอันนี้สำคัญ
อืม
ถูกต้องเพราะว่า GMP เนี่ยเขาดูแม้กระทั่งสายไฟที่ร้อยอยู่ในโรงงานเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
ว่าสายไฟมันได้มาตรฐานหรือเปล่ามันละเอียด่มากและเขาได้โรงงานเนี่ย
เขาดูละเอียดมากใช
GMP เนี่ยนะฮะ ISO 9001 ถึง 2015 และที่สำคัญนะเป็นสารสกัดถั่งเช่านะฮะออร์แกนิก
อืม
ได้รับการรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
USDA นะฮะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็มีเครื่องหมายฮาลาล
อืม
มุสลิมทานได้ เพราะพี่เต๋ามีน้องสะใภ้เป็นมุสลิมเขาทานได้
อืม อ๋อ
หู
บาง
ค่ะ
พี่คือหมายฮาลาลก็ไม่ได้มาง่ายๆ
คนถามโทรเข้ามาถาม บอกพี่เต๋า
ใช่
พี่เต๋าหนูเป็นมุสลิมหนูเป็นแขกหนูทานได้ไหมบอกทานได้ตัวนี้ฮาลาลมีฮาลาลนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลนะสินค้าขายดีด้วยนะจากงาน
อืม ทานแล้วดีเลยอืม ค่ะ
FI Asia 2019 เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะ2020
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัสันนะฮะแล้วก็ล่าสุดเลย
อืม
นี่พูดแล้วเหมือนนางงามร้อยเวทีเทพีเดินสายเลย กวาดรางวัลทั่วประเทศเยอะมากทั้งในและนอกประเทศนะฮะ
ค่ะ
ได้อีก 2 รางวัลนะก็คือ Top Brand Award 2020 และก็เอเชียนะฮะ Top Quality Award 2020 อ่ะตบ
โ
อืม
มือสิฮะ
ห
อืมคือการันตีกันแน่นๆกัน
รางวัลแน่นจริงๆอ่ะเ
ที่ถึงได้บอกว่านี่คือ
ขนาดนี้
ออ
trick ในการซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ถ้าเขาไม่มีรางวัลการันตี ถ้าเขาไม่มี ISO
ค่ะ
เราต้องชั่งใจแล้วว่าเราจะกินเข้าไปในปากได้ไหม
คือพี่เต๋าขา รางวัลเขาการันตีขนาดนี้เอาเป็นว่าอยากรู้แล้วว่าถ้าทานเนี่ยตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ตัวนี้จะมีผลลัพธ์ในเรื่องของการพักผ่อน
อื
ทำให้เราหลับสบาย
ม อืม
แล้วก็หลับได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเราจะรู้สึกสดใส
อ่า
ไม่โทรม บางทีเรานอนตีหนึ่งตีสองอย่างนักข่าวอย่างพวกเราผู้ประกาศข่าวอย่างพวกเรานอนมาเสร็จนอนดึกปั๊บเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องอะไรเลย
ค่ะ อืม
ตัวกับพี่เองมองอย่างเงี้ยยังมองสคริปต์ยังมองไม่ชัดเลย
ใช่
ใช่
มองไม่ชัด
คือตามันเบลอๆนะ
มันเบลอมันเบลอ
แล้วก็เราก็ต้องไปทานพวก กาแฟคาเฟอีนซึ่งมันก็ไม่ดีมากสักเท่าไหร่เพราะบางคนมันอ้วนไงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะฮะตัวนี้เนี่ยเวลาทานไปแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยหลับสบายแล้วก็มีความสุข
อืมเขาเรียกว่าหลับอย่างมีคุณภาพว่าอย่างนั้นเถอะใช่
อืม
นะฮะ
ไหมคะ
แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยเขาบอกว่า เหลือมีรางวัลการันตี แล้วก็มีคุณภาพรับรองเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราทานไปแล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพของเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
นี่ไง คือพอเราหลับลึกหลับดีมีคุณภาพเวลาเราตื่นมาสดชื่นแล้วทำงานก็มีคุณภาพด้วย
งานเนี่ยเวลาเราตื่นมานอนอย่างเต็มที่เวลาเราทำงานแล้วนอนอย่างเต็มที่เนี่ยงานอะไรมาที่มันยากๆเนี่ยเราก็จะคิดหัวเราจะไบรท์แต่ถ้าวันไหนที่เราพักผ่อนน้อยปุ๊บเนี่ยให้ตายก็คิดไม่ออก
ใช่
ทั้งๆที่เป็นงานง่ายๆ
บางทีเรานักข่าวเราต้องมี rewrite ข่าวเอง
ถูกต้อง
บางทีข่าวเนี้ยเคยเจอมาแล้ว แต่วันนี้มันตื้อจริงๆโหนอนไม่พอ
ใช่ และอย่าลืมว่า
แล้วเขียนยังไงดี
นักข่าวต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าแท็บเล็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยสายตรงสายตามันต้องจ้องตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
เราต้องมีตัวช่วยคือนี่เลยนะฮะและวันนี้มาในรายการนี้นะฉลองครบรอบยอดขาย6ล้านกล่อง
อืม ค่ะโปรโมชั่นต้องเด็ดแน่
6 ล้านกล่อง เพราะอะไรรู้ไหมที่แรกที่พี่เต๋าทานเนี่ยมันแค่ล้านกว่า2
อืม
ค่ะ
ล้าน3ล้านแล้ว
แป๊บเดียว
มันทะยานไปถึง6ล้านและเชื่อว่าในอนาคตจะเป็น10ล้านเชื่อว่าในอนาคตจะเป็น10ล้านนะฮะวันนี้มาที่รายการนี้นะฮะซื้อถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี6กล่องนะฮะในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะพิเศษสั่งซื้อ2ชุดจะได้รับนะฮะกาแฟผสมถังเช่านะอีก3ถุงรวม15ซองในราคาเพียงสุดคุ้มมากๆ 2,000 บาทเท่านั้นนะคุณผู้
โ
โอ
ชมนะฮะ
ห
้
แต่
ทำไมคะ
จำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะ
อืม
ให้ส่งชุดเองเหรอ
ฮะ เฉพาะวันนี้รายการนี้เท่านั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
และก็วันนี้เนี่ยเราให้แค่600สาย
โอ้โห
600สายเท่านั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าอายุเยอะถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์แล้วนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มานะฮะโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือนะฮะส่วนใหญ่จะมีโทรศัพท์มือถือกันหมดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
020265888 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ 020265888 หรือ add ไลน์มาที่ @lp88 ย้ำอีกรอบ @lp88 ถ้าจดไม่ทันถ่ายรูปหน้าจอรายการนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะและถ้าเกิดสมมติว่าพี่เต๋ามีชุดทดลองให้ทาน
ค่ะ
อ่าอยากลอง
ไหม
ค่ะ
ก่อน
มีแน่นอนเพราะบางคนเนี่ยเวลาจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต้องทดลองทานก่อน
ค่ะ
มีราคา300 บาทเบอร์เดิมเลยคุณผู้ชมนะฮะ 020265888 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ 020265888 หรือ add มาที่ LP88 นะครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นไหมบ้านอยู่แถวไหนคะ
อืมบางนาค่ะ
บ้านอยู่แถวไหนคะ
สุทธิสารค่ะ
<laughs> นึกไม่ออก
เออ ทำไมตกใจกันอะ
ตกใจ
เนี่ย
กำลังฟังเพลินๆไง
เนี่ย
บ้านพี่เต๋าอยู่คลองสามวา
ค่ะ อ๋อ
ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้ก็มีทุกที่
มีเหรอ
ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่
ค่ะ
มีขาย
นที่ มีหมดพี่ไปชุมพรยังมีเลย
ไม่หมายถึงว่ามันมีขายเลยใช่ไหมเนี่
อ๋อบางทีลืม
มีขาย
ย
คืออย่างนี้
มีขาย
ลืมเอาไปไงลืมพกติดตัว
เออเออเออ
เข้าไปเซ
ไปแวะ
รีบ
เว่นแล้วก็
เลยอืม
CJ Supermarket ขนาด4แคปซูลราคาสุดคุ้มง่ายๆ49 บาท
ค่ะ เท่าไหร่คะ อ๋อ
เอ้ยราคาหลักสิบบ้า
เอ้ย
49 บาท
เอาอย่างนี้ตอนนี้มีแต่ไม่ใช่มีแค่พี่เต๋ากินคนเดียวนะเห็นว่าทั่วทุกคนแทบจะทุกคนในวงการ
ระบาดแล้วในวงการบันเทิง
ใช้คำว่าระบาด
ระบาดแล้วในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อวัยพจน์รุ่นใหญ่เลยนะฮะแม่
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อีทดวงใจนะพี่หม่ำพี่ตุ๊กกี้นะฮะคุณไฮอาภาพรพี่ตุ๊กกี้เนี่ยมันรุ่นน้องฉันอยู่อ่ะตุ๊กกี้
ค่ะ อ่า
พี่ไฮครูสลาพี่วิลลี่เสนาหอยนะฮะและก็พี่บอลเชิญยิ้ม
ค่ะ อ
ก็ทานื
อืม
ม
ด้วยพี่บอลวันนั้นเจอที่อีกช่องหนึ่งอุ้ยสุขภาพแข็งแรงมากหน้าตาสดใสมากเลยนะฮะ
เนี่ยแหละ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่านี่เลยพี่ยิ่งยงนะได้ส่งต่อนะฮะให้กับพี่ท็อปและก็พี่ไทยมอบเงินบริจาคและก็ถังเช่าให้แก่ชุมชน ต่างๆนะเข้าไปช่วยเหลือนะฮะช่วยบ้านดีใจได้สุขภาพที่ดีด้วยเช่นเดียวเขาบอกชาวบ้านดีใจแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะฮะ
อ่า คือตอนเนี้ยพี่ไทยอะลงพื้นที่ไปที่น้ำท่วมไงคือเขาก็ทำงานหนักนะ
ค่ะ ใช่ พี่ไทยแกบอกว่าแกเดินทั้งวันน่ะ
พี่บอกเลยนะ
เออ
แกไม่มีเหนื่อยไม่มีพัก
มัน เหนื่อยมันไม่ได้เดินทั้งวันด้วยนะเวลาน้ำท่วมเนี่ยมันต้องเดินในน้ำด้วยมันต้องลง
ใช่
โอ
ลง
น้ำด้วย
้
เรือด้วยลงน้ำ
แล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากเพราะวันนี้เนี่ยเราจะย้ำโปรอีกรอบหนึ่งนะฉลองครบรอบล้านนะล้านกล่อง6ล้านกล่องนะล้านกล่องเลยมานานแล้วเดี๋ยวจะทยายไป10ล้านแล้วนะฮะซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B1 ชุดนะฮะมี6กล่องราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นพิเศษสั่งซื้อ2ชุดจะได้รับนะกาแฟผสมถั่งเช่าเพียงเพิ่มนะอีก3ถุงรวม15ซองในราคาเพียง 2,000 บาทคุ้มมากๆจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็วันนี้เราให้แค่600สายเท่านั้นโทรมาได้เลยหยิบโทรศัพท์มาเลยนะครับ 020265888 ย้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อลืมนะฮะ 020265888 หรือ add ไลน์มาที่ @lp88 นะฮะแล้วก็มีชุดทดลอง1กล่องด้วยเช่นเดียวกันราคาเพียง300 บาทนะฮะโทรเลยเบอร์เดิมเลยคุณผู้ชมนะ 020265888 020265888 ไลน์นะฮะ @lp88 นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นมีจำหน่ายใน 7-Eleven และก็ CJ Supermarket 4 แคปซูล 49 บาทนี่กำลังก้มซื้อสำลีอยู่
ค่ะ
เงยขึ้นมาเจอพี่ยิ่งยง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ตัวจริงนะเจอนี่แหละเพราะว่าพี่ยิ่ง
<laughs> ถัง
เออ
ยงเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็ทานจริงด้วย
เช่านะคะ
เออ
นะฮะเขาบอกว่าถั่งเช่ายิ่งยงการันตีด้วยยอดขายกว่า6ล้านกล่องถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคาฮะนะฮะ
ค่ะ อ
อื
ื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
มแหม
ต้องรีบโทรมาน้องเขาบอกว่าทำอย่างนี้หมายความว่าไงให้พูดซ้ำอีกรอบเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่